อ่ะ ตอนที่แล้วนะครับ ซ่อมเครื่องซักผ้าเบอร์อะไรมาแล้ว เป็นเบอร์นี้นะยาว63เซน อะไรนะ โอเค เป็นใหม่เป็นนี้ เป็นกระบอกเปลือยนะครับ ทีนี้เป็นกระบอกหุ้มนะครับ คล้ายๆกัน
นั่งนั่ง
โอเคครับแกะใส่แป๊บนึง
นั่งลงก่อน
อ่ะนะครับกระเป๋าข้างนอก
นี่ไงหนูถูก10 บาทนี่ไงจักรกระพัง เครื่องซักผ้ากระพังอะไรเนี่ย
อย่างน้อยก็ถือว่าถึกละ เกี่ยวไปนะฮะ
แม่บ่ซื้อห้วยบ่หนูมาเนี่ยบ่เอาวะเออ บ่คุ้มเลย
เกี่ยวขาล่างนะครับ
ครับ
แล้วก็ยกใส่ ทีละฝั่งตัวยากสุดจะเป็นตัวฝั่งนี้
ไอ้สิจอนจอนไอ้
โอเค
เห็นไหม ไปเล่นกับพี่ดีกว่า แม่หนูเอ็มแล้วนะ พี่น้องอยากจะกินแม่ไอ้ป้อนนะ
เฝ้ากันให้ก่อน อย่ามาข้อนะสั่งไป
ก็หนูอิ่มแล้วอ่ะ
กินแล้วก็ป้อนน้องก่อนไปเลย
อิ่มแล้วก็ป้อนให้น้องกินตัว
เด็กสมัยนี้ขี้คร้านเลี้ยงน้อง
เป็นอายนั่นเสียสละได้เป็นอายนั่น เสียสละให้น้องได้เป็นอายนั่นนี่นะกดเลย กดแล้วก็เด้งนี่
ยากยาก
เป็นน้องต้องเสียสละให้พี่เข้าใจไหม
อ้าว งานเข้าแล้ว <laughs> ก็มีแต่พี่สละให้น้อง <laughs>
ยังมาเลี้ยงน้องนะดีใจเนาะมันมีขนมกินของมันแม่ให้เบิ่ง
ดีตรงไหนวะดื้อก็ดื้อ
มัน
ไม่
มีขนมเนาะเดี๋ยวพ่อแม่มันก็ซื้อขนมมาของเล่นมาเล่นแม่ของมันก็ว่ากินของมันก็ว่า
เห็นไหม
ขนมก็มีกิน
ของน้องไหนอ่ะ น้อยมาน้องอ่ะกินของน้องหลายอ่ะแถมยังยึดของเล่นหนูไปด้วย
โอเค เกี่ยว
แหม ทำอย่างกับน้องไม้มีบุญคุณมาก
โอเคอันสุดท้าย
เที่ยงบ่ส่ง
<laughs>
ฮะ
ตัวนี้ต้องร้อยสายนะ ถ้าได้ไซส์ของเขาก็จะง่ายหน่อยนะครับ
Good night, see you tomorrow.
อันนี้ต้องเลี้ยวเข้า นี่หนึ่งรอบก่อน ตัวนี้จะใส่ยากสุดต้องเกี่ยวสายระดับน้ำด้วยนะ โอเคแล้วก็เช็คกด โอเคประกอบแล้วเปิดเทสดูอีกทีครับ โอเค
นี่มันขี้แตกโป๊ะ
น้ำ เครื่อง
เอ๊ะนี่มันตัวอะไร
เอ็มนี่มันตัวอะไร อันนี้มันลูกเอ็มมาที่ไหน
ชั่งน้ำหนักผ้านะครับ โอเคแล้วก็หมุน
อาบเช้าป้าอะไรเดินมันคุกคุณมาตั้ง
ซ้าย
ตรงนี้ นี่มันเป็ด
รอน้ำเข้าครับ ชั่งน้ำกัน เป็น 51น้ำเริ่มไหลเข้านะ ปั๊มก็จะดีหน่อย โอ้มีฝุ่นผ้า รอน้ำหนักน้ำนะครับ
ไปเอาจะว่า
เตอร์ได้10 กิโลนะ LG รอความซักแล้ว
โอ้แม่กระป๋องแป้งของบักใหญ่
เอาโบวางไว้ ไปเอามา มึงเอาแป้งใส่ไปเอามา
หาแป้งมาให้ป้าเร็ว
โอเค เริ่มซักครับ นิ่งครับ นิ่ง เอาเจ้าของเบิ่งเด้อ เจ้าของเบิ่งเด้อนี่
เอาน้ำร้านไผมันจากบ้าน เอาบ้านไผ ไปจ่าย
เบิ่งเด้อ มันซักแล้ว เดี๋ยวเบิ่งหมุนอีกท่านนึงกัน
ค่อยว่าเอาน้ำ
นิ่ง นิ่ง
ผ้าพังพี่ไก่
นิ่ง นิ่งนะ เดี๋ยวรอหมุนก่อน
โดนไป 1,800 อันนั้น 1,500
รอก่อน หมุน นิ่ง
แต่มันเงียบ เสียงมันเงียบ
นิ่งบ่ นิ่งบ่
นิ่ง
นิ่ง นิ่งนะ
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวลองเครื่องลงซักผ้า
โอ้ย แค่นี้ก็รู้แล้ว เมื่อวานนี้นิดเดียวมันก็เหวี่ยงแล้ว
นะ แต่ว่าปกติถังมันบ่เหวี่ยง มันเงียบเงียบนะ เครื่องเนี้ย
มันเป็นอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์เงียบอยู่แล้ว ดูอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ผ้าก็รู้แล้ว เมื่อวานนี้ใส่ผ้าก็ชนแล้วตึง ยังไม่ได้ใส่ผ้า
หนูสังเกตแล้วว่าเวลามันใกล้แล้วมันดัง ปกติมันบ่เคยดังเลย
เหวี่ยงนะ เริ่มซักแล้ว เวลามันหมุนน้ำมันเหวี่ยงไง มันจะนะ โอเค เวลาเทสตอนที่มันเหวี่ยงสองรอบนั่นแหละ จบ
หนูอะย้าน ย้านอันเนี้ย เห็นแต่เขาว่าอันเนี้ยมันจะพังง่าย
เสียง่าย เราก็ถอดปลั๊กไว้แค่นั้นเอง บ่ได้ใช้
บ่เคยถอดเลย
ถอดปลั๊กเด้อ มันสิเสีย
ถอดปลั๊กแดง แม่น เขาปิดสวิตช์ไฟเอาก็ได้มั้ง
ได้ ได้ โอเคครับ ไงช่วยติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับ สวัสดีครับ เรียบร้อย ดูตอนเหวี่ยงนะครับ เหวี่ยงก็พอแล้ว